พิมพ์แบบนี้แท้แต่ไม่นิยม เขาไม่เล่นกัน เคยเจอกันไหมครับ หลายๆคนก็คงเคยเจอแบบนี้มา แล้วจะเล่นอะไรกัน ไอ้ที่เห็นนิยมกันเนื้อตึงเป๊ะๆธรรมชาติก็ไม่มี บางทีก็เก๊ชัดๆ แต่แท้ได้ด้วยราคา แปะราคาใหญ่กว่ารูปพระอีก ถ้าอยากได้เงินก็ไปหาแบบนี้มานะ จะไปหาเจอได้ยังไงล่ะครับ ปั๊มที่หนึ่งแล้วก็ให้อีกที่หนึ่งแต่ง หาไปก็ไม่เหมือน ถึงเหมือนก็ไม่รับหรอกครับ เพราะปั๊มมาไว้ขายไม่ได้มีไว้รับซื้อ คนอยู่กับพระธรรมะต้องเข้าถึงจิตถึงใจกันบ้าง ไม่ใช่หลอกให้คนมีแต่ความโลภโกรธหลง แต่ก็นะครับ แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี อย่างน้อย4 มีนาก็ขอเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ให้พี่ๆเพื่อนๆที่ศรัทธาและชื่นชอบพระเครื่องได้ศึกษาเรียนรู้กัน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆต่อไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และฝากบอกต่อความรู้เป็นธรรมทานกัน จะขายจะคืนแล้วแต่ศรัทธาเลยครับ แต่ถ้าจะเช่าหาสะสมบอกเพื่อนๆให้มาดู4 มีนาก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามารับชมคลิปของ4 มีนานะครับ กดติดตามช่องไว้หรือยังครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ พระซุ้มกอที่สุดแห่งโภคทรัพย์และการปกป้องคุ้มครอง พุทธคุณอเนกอนันต์ด้วยบันทึกที่ว่าไว้ว่ามีกูไว้ไม่จน พระซุ้มกอจึงกลายเป็นที่ใฝ่ฝันของผู้คนมากมาย คนที่ยังไม่รวยก็อยากได้ไว้บูชา คนรวยแล้วก็อยากมีไว้ครอบครองอีก ยิ่งถ้าศึกษาจากจารึกลานทองลานเงิน และศิลาจารึกที่บันทึกไว้เกี่ยวกับเรื่องราวการสร้างของพระกรุกำแพงเพชร การบูชาและวิธีการอาราธนาพุทธานุภาพไว้ว่า ท่านจงไปเอาว่านทั้งหลายอันมีฤทธิ์เอามาให้ได้พัน เก็บเอาเกสรดอกไม้อันวิเศษที่มีกฤษณาเป็นอาทิ จึงเป่าร้องเทวดาทั้งปวงให้มาช่วยกันบดยาทำเป็นพระพิมพ์ไว้สถานหนึ่ง ทำเป็นเมฆพัดสถานหนึ่ง ฤาษีทั้งสามองค์นั้น จึงบังคับฤาษีทั้งปวง ให้เอาว่านทำเป็นผงเป็นก้อน ถ้าผู้ใดได้ถวายพระพรแล้ว จึงเอาไว้ใช้ตามอานุภาพเถิด ให้ระลึกถึงพระฤาษีที่ทำไว้นั้นเถิด จึงได้มีคำกล่าวถึงพระซุ้มกอหรือพระกรุกำแพงเพชรไว้ว่า มีกูไว้ไม่จน เมื่อตามจารึกได้มีการกล่าวถึงพระกรุกำแพงเพชรไว้ว่ามีการทำพระพิมพ์และเมฆพัดพระพิมพ์มีทั้งเนื้อชินเงินเนื้อดินเผาและเนื้อว่านหน้าทอง4 มีนาเคยพบนะครับแต่เมฆพัดนี่ยังนึกไม่ออกว่าเป็นลักษณะไหนเป็นพระเครื่องหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นพระกรุกำแพงเพชรเนื้อเมฆพัดโดยส่วนตัว4 มีนายังไม่เคยพบครับสำหรับพระเนื้อดินเป็นเนื้อดินผสมว่านแร่แล้วเผาเพื่อให้เนื้อพระเซ็ตตัวสิ่งที่ยังให้เราศึกษาความแท้ได้ก็คือธรรมชาติของดินและแร่ที่ถูกเผานี่แหละครับต้องผ่านอายุมามากกว่า600 ปีเท่านั้นผิดจากนี้คือไม่ใช่พระซุ้มกอที่สร้างในสมัยสุโขทัย สมัยก่อนสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในการเก็บรักษาพระเก่าก็คือตำหนิครับแต่สมัยนี้คือความโลภถ้าวางเรื่องนี้ไม่ลงศึกษาพระแท้ยากครับ พุทธศิลป์ของพระซุ้มกอจะมีลักษณะด้านบนโค้งขอบข้างจะโค้งน้อยๆและตรงลงมาจรดที่ฐานฐานด้านล่างตัดตรงดูคล้ายเล็บมือขอบข้างหนาตั้งได้แต่ก็มีบางองค์ที่ฐานจะเอียงๆหน่อยนะครับองค์พระจะมีรูปพระพุทธประทับอยู่ตรงกลางในซุ้มขอบซุ้มจะหนาองค์นี้มีรัศมีโดยรอบที่เรียกว่าพิมพ์มีกนก รอบเศียรองค์พระจะมีเส้นรัศมีเหมือนเปลวเพลิงโดยรอบยอดเกศตูมสั้นใบหน้ามีเค้าโครงของตาร่องตาจมูกและปากใบหูกว้างช่วงไหล่กว้างดูบึกบึนเส้นจีวรและสังคติชัดเอวจะคอดเข้าแขนยาวร่องแขนลึกมือขนาดใหญ่ทั้งสองข้างประทับซ้อนขวาทับซ้ายบนหน้าตักช่วงขายาวอยู่ในท่าสมาธิราบอยู่บนฐานบัวเล็บช้างด้านหลังจะเรียบบางองค์จะพบรอยครูดหรือรอยปาดครับ เท่าที่4 มีนาพบมาทั้งใบหน้าลายกนกและจำนวนกลีบบัวที่ฐานไม่ได้มีลักษณะเดียวส่วนมากที่พบพิมพ์ทรงและสัดส่วนต่างๆก็ไม่ได้สวยงามสมบูรณ์สมส่วนไปทั้งหมดทุกองค์นะครับเราวิเคราะห์ได้จากพระซุ้มกอเป็นพระพิมพ์ที่มีรายละเอียดค่อนข้างมากชัดและลึกโดยเฉพาะช่วงวงแขนโอกาสที่กดพิมพ์แล้วจะเกิดการบิดรูปมีสูงมากๆก่อนที่จะนำไปเผาครับ เรามาเช็คเนื้อพระกันนะครับพระซุ้มกอเป็นพระเนื้อดินผสมแร่แล้วเผามีว่านและเกสรเป็นส่วนผสมได้แต่ก็ไม่ควรจะมีให้เห็นเพราะว่าถูกความร้อนเผาไปหมดแล้วครับถ้ายังมีหลงเหลือให้เห็นเราต้องวิเคราะห์ในทางของดินที่ถูกความร้อนไม่สูงมาก ตัวแปรของสภาพพระซุ้มกอแต่ละองค์จะขึ้นอยู่กับดินแร่และความร้อนที่มีสัดส่วนต่างกันเกิดเป็นโทนสีและความแกร่งที่ต่างกันออกไปครับความเป็นเนื้อดินเผาเก่าคือสิ่งแรกในการดูพระซุ้มกอ พื้นฐานอย่างแรก แต่ก็โดนกันทั่วหน้านะครับ เจอดินใหม่เผาบ้าง อบมาบ้าง โดนกันตั้งแต่ตู้เก็บพระยันตู้เซฟ 600 ถึง 800 ปี คือระยะเวลาของพระซุ้มกอที่ผ่านอายุมาตั้งแต่การสร้างแล้วนะครับ ดินจะต้องหมดสภาพการยึดเกาะตัว ถ้าดูแล้วเนื้อพระยังมีความฉ่ำเหนียวยึดเกาะตัวอยู่ คือผิดธรรมชาติดินเผาอย่างน้อย 600 ปีแน่นอน ส่วนถ้าเป็นพระใช้ สีจะเข้มและเนื้อฉ่ำได้ แต่ต้องมาพร้อมกับความกร่อนและร่องรอยจากการใช้ แห้งกรอบนวลตา คือสภาพไม่ใช้นะครับ ถ้าใช้จะเข้มฉ่ำเหี่ยวและกร่อน ลองเปิดรูปดูในอินเทอร์เน็ต แล้วค่อยๆดูธรรมชาติ มีให้ดูเยอะครับ เรียนรู้กันได้ 4 มีนาไม่ได้หมายความว่ามือใหญ่ๆเขาขายเก๊กันนะครับ แต่พี่เพื่อนๆลองปิดชื่อและปิดราคาดูสิครับ ก็จะมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในองค์พระครับ เนื้อพระเก่าโดยเฉพาะพระกรุกำแพงเพชร ยังไงก็ต้องแห้ง การเกิดออกซิเดชันมา 600-800 ปี เอากลางๆก็ 700 ปีนะครับ ไม่แห้งไม่ได้ครับ ไม่มีเครื่องปั้นดินเผาโบราณในโลกนี้ที่ไม่แห้งและไม่นวลตาจากคราบที่คลุมผิวจากการออกซิไดซ์ครับ และทั่วโลกก็ศึกษาของเก่าด้วยหลักการออกซิเดชันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ดูพระซุ้มกอต้องเริ่มต้นจากการเห็นความแห้ง ดูแล้วต้องนวลตา เพราะมีการคลุมผิวบางๆและละเอียดทั่วทั้งองค์ครับ เสร็จแล้วเราก็ดูระดับของความแห้งของพื้นที่ที่อยู่สูงและที่อยู่ในร่องที่เก็บความชื้นได้มากกว่า มีธรรมชาติต่างกันแค่ไหนครับ ถ้าเหมือนกันหมด สีเหมือนสภาพก็เหมือนกันหมดทั้งองค์ ผิดธรรมชาติ 4 มีนาตีเก๊ระวังไว้ก่อนครับ ความหลากหลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ดินก็รวบรวมมา ว่านก็เผาไปหมดแล้ว คราบน้ำว่านยางไม้อาจจะเหลือได้บ้าง มวลสารแร่ต่างๆก็รวบรวมมา อาจจะบดหยาบหรือบดละเอียดได้ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาผสมรวมกันแล้วเผา ผ่านอายุ แร่บางส่วนก็ละลายเข้ากับเนื้อดิน รวมกับการเปลี่ยนสภาพของเนื้อดิน ยังไงก็ตามต้องเกิดเป็นความหลากหลายให้เห็นครับ กลับไปที่เมื่อกี้นะครับถ้าพระซุ้มกอมีธรรมชาติเดียวให้เห็น นิยมได้ครับ แต่แท้ไม่ได้ หลังจากที่เราเช็คความแห้งและนวลตาไปแล้วเราจะมาเช็คความเหี่ยวของเนื้อพระกันต่อ เนื้อพระเก่าต้องดูกรอบกร่อนยิบยิบซึ่งเป็นหนึ่งในธรรมชาติของดินตายหรือว่าดินหมดสภาพนะครับ มีความเหี่ยวกร่อนตามอายุ และยิ่งเมื่อรวมกับการคลุมผิว เนื้อพระซุ้มกอไม่ว่ายังไงก็จะเรียบตึงไม่ได้เลยครับ ต้องเห็นความเหี่ยวกร่อนเป็นลอนคลื่นอยู่บนผิว เนื้อเหี่ยวนะครับ มองเข้าไปที่เนื้อ ไม่เอาคราบโปะ ไม่เอาคราบฝุ่นเขอะๆที่แปะเอาไว้ พี่ๆเพื่อนๆลองดูรูปพระซุ้มกอองค์คนดังหลายๆคนก็ได้มองที่เนื้อนะครับอย่ามองที่คราบบางองค์จะเห็นได้เลยครับว่าเนื้อยังตึงเป๊ะเงาแวบพระเก็บก็ฉ่ำพระใช้ก็ตึงผิดธรรมชาติไปหมดเห็นเยอะแยะเลยครับถ้าเอาแค่นิยมก็เล่นได้แต่ถ้าจะเอาแท้อยากได้พุทธคุณมีกูไว้ไม่จนผิดธรรมชาติครับปิดหูดูพระปิดชื่อปิดราคาแล้วพี่ๆเพื่อนๆจะเห็นความจริงครับ สำหรับมวลสารที่พบในพระซุ้มกอองค์นี้หลักๆจะเป็นแร่สีแดงที่กระจายอยู่ทั่วองค์พระเห็นได้ชัดนะครับชิ้นที่เห็นได้ชัดเราจะเห็นความเหี่ยวกร่อนและสีออกเป็นช้ำๆครับ แร่สีดำมีความมันเงาคล้ายโลหะน่าจะเป็นในกลุ่มของฮิมาไทต์ แร่ซิลิก้าเป็นก้อนแร่สีขาวหรือขาวอมเหลืองมีลักษณะใสๆสำหรับก้อนแร่สีดำและแร่ซิลิก้าในพระซุ้มกอองค์นี้ค่อนข้างมีขนาดเล็กดูยากกว่าพระกรุเนื้อดินหลายๆองค์ที่4 มีนาเคยทำคลิปไว้ วิเคราะห์ได้ว่าเกิดจากการบดละเอียดเมื่อถูกความร้อนก็จะละลายเข้ากับเนื้อพระได้มากขึ้นทำให้เราเห็นว่าเนื้อพระมีความแกร่งและละเอียดครับมวลสารที่มองเห็นได้ในพระเก่าทั้งหมดต้องมีการอยู่กับเนื้อพระอย่างกลมกลืนเป็นธรรมชาติมีความเหี่ยวกร่อนสีไม่สดดูช้ำๆและเมื่อมีความเก่าตามธรรมชาติแล้วก็จะต้องเกิดสีเข้มอ่อนต่างกันไล่ระดับกันไปไม่ได้เป็นการซื้อมาแล้วผสมลงไปพร้อมๆกันไม่เกิดการเปลี่ยนสภาพแบบนั้นคือไม่ใช่ครับ พี่ๆเพื่อนๆเห็นอะไรกันบ้างครับในพระซุ้มกอองค์นี้และเห็นอะไรกันบ้างในพระองค์ครูครูที่เปิดรูปดูกันและที่สำคัญที่สุดเห็นอะไรในพระของตัวเองบ้างครับ พระซุ้มกอแท้ไม่ได้หายากมากนะครับแค่หาแหล่งให้ถูกและมีความรู้ดูแท้ได้การดูพระแท้ถึงจะยากกว่าการหาพระนิยมแต่ก็ศึกษาเรียนรู้กันได้ครับพระซุ้มกอมีหลักฐานจารึกไว้เรื่องการสร้างเรื่องอานุภาพและพุทธาคมชัดเจนมากๆถ้าผู้ใดได้ถวายพระพรแล้วจึงเอาไว้ใช้ตามอานุภาพเถิด พี่เพื่อนๆครับเก็บพระแท้เถอะครับอ้อบ้านใครที่เก็บพระซุ้มกอหรือพระเก่าที่ตกทอดมาเป็นร้อยๆปีแล้วศึกษาและรักษาพระแท้ไว้นะครับอย่าให้ความนิยมทำลายพระแท้ที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างเอาไว้ ฝากกดติดตามช่อง4มีนาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากบอกต่อความรู้เป็นธรรมทานกันจะขายจะคืนไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะเช่าหาแวะมาชมคลิป4มีนากันก่อนตัดสินใจครับจะได้ให้คนขายเขาลองอธิบายว่าพระองค์นี้แท้ยังไงแล้วมาเล่าให้4มีนาฟังด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้หวังว่าจะได้ประโยชน์ดีๆจากคลิปนี้กันนะครับ พระแท้ อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ